ทำแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย แล้วก่อน มาไม่ทันน่ะ ตายแล้ว โอ้ย ชีวิต ไม่ทัน โอ้โห กล่องเลือกคุกกี้ legendary ไม่นะ คือ โอ้โห นักธนู แล้วคือมันเหลือ 23 วัน 22 ชั่วโมงแล้วผมเพิ่งคลิกเอ็นวันแรก โอ้ย อ๋อ ช็อตฟิล ดูงี้ไปเริ่มไปที่ใหม่ดีกว่า เสียงหลงเลย โอ้โห โอ้โห ทุกคน นี่ฉันทำไปเพื่ออะไร คือมันมาไม่ทันแล้วอะ มันเหลือแค่ 13 วันอะ ไม่ได้กล่อง legendary ฟรีอะ เนี่ย ตอนนี้วันที่ 1 วันที่ 20 โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด สอง 14 เออ ตั้งแต่ 24 มกรา <sighs> อ๋อ คลิปนี้ก็จบไปด้วยความดีเพรส มาไม่ทัน แล้วก็ต้องก้มหน้ารับชะตากรรมกันต่อไปนะครับ กล่อง legendary ที่เหมาะสมแก่ผู้เล่นใหม่เป็นอย่างสูง มันได้หายไปจากเราเรียบร้อยแล้ว เพราะเรามาไม่ทัน อาเซแสงจันทร์มาให้คลายความเศร้าใจก็ไม่ โอ้ กดผิดไปอีก <sighs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ คาดว่าไม่น่ามี EP ต่อไปนะ ค่อนข้างช็อตฟิลหนักอยู่ <laughs> เพิ่งมาเห็นนะว่าจะไม่ได้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ